ถ้าบอกว่ารักคำเดียวเพียวไปหรือเปล่างั้นไอตรงไปหรือเปล่าถ้า I want
อุ้ย ตัวร้อนอย่างกับไฟเนี่ย โอ้ยนี่ถ้าป่วยหนักอะฉันไม่มีตังค์พาไปรักษาหรอกนะ เรื่องอีกก้าวยังไม่ทันเคลียร์เลยหาเรื่องใหม่มาให้เดือดร้อนอีกแล้ว
แม่อย่าไปว่าพี่ขุนปราบเขาเลย พี่ขุนปราบอะไม่ได้สอนให้ก้าวเป็นอันธพาลนะ
แล้วไปต่อยหน้าเพื่อนไม่เรียกว่าอันธพาลได้ที่เรียกว่าอะไรคนดีไงฮะ
แหมป้า ใจคอป้าจะให้ไอ้ก้ามันโดนไอ้ใจแอนแกล้งทุกวันเลยไง และเนี่ย มันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆไปต่อยเขานะมันก็เข้าไปช่วยเพื่อนมัน แทนที่ป้าจะชมว่ามันปกป้องคนอื่น ดันไปว่ามันซะงั้น
นี่ เป็นฮีโร่แล้วมาเจ็บตัวเองเนี่ย มันคุ้มไหมล่ะ
ก้าวก็ไม่รู้หรอกนะ แต่พี่ขุนปราบอะบอกก้าวว่า ตอนเนี้ยพ่อไม่อยู่แล้ว แล้วก้าวก็เป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน ก้าวต้องเป็นคนดูแลแม่กับพี่ก้าน แล้วก้าวก็อยากทำให้ได้ด้วย
ไงล่ะลูกพี่มอส เห็นเงียบๆแต่คำสอนเพียบนะครับ ชอบไปบอกว่าเขาเป็นตัวสร้างปัญหา แต่มอสคิดว่าเขาเนี่ยหวังดีกับพวกเราสุดแล้ว
เอา ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก้านก็อยู่ดูแลในปราบแล้วกันเดี๋ยวแม่ให้ก้าวไว้มอสอะไปช่วยแม่เปิดร้านเองนะ ไปเร็วสายแล้วมา
นี่ ไอ้ปราบ ฉันขอโทษนะ ที่เมื่อวานฉันใช้อารมณ์กับนายอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉัน เช็ดตัวให้นายเป็นการไถ่โทษแล้วกันนะ
แม่แก้ว แม่แก้วของพี่
หมอแม่มาแล้วจ้า เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
เปล่านะฉันไม่ได้ทำอะไร ในปราบเขาละเมอว่าฉันเป็นแม่แก้ว
แน่ไหนกัน
แม่แก้ว แม่แก้ว
แล้วไป งั้นแกก็ออกไปได้แล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่สี่ภรรยาอย่างฉันดูแลพี่ขุนเอง
เออ ฝากด้วยแล้วกัน ฉันจะได้ไปช่วยแม่เปิดร้าน
สบายมากจ้ะ
อ้าวเจ๊
หึ
ลงมาข้างล่างแบบนี้ใครดูลูกพี่อ่ะ
ก็ไอ้ตังเมไง
เอ้า ตัวเมย์มาเหรอ ทำไมมอสไม่เห็นนะ
ก็มาตอนที่พี่หั่นผักบุ้งอยู่หลังบ้านนั่นแหละ
ตัวเมย์อย่างนี้ทุกทีอ่ะ จะอะไรกันนักกันหนากับลูกพี่เนี่ย มอสดีกว่าตั้งเยอะทั้งหล่อกว่าเท่กว่าเร้าใจกว่า
ยังยังไม่หมด ขี้เกียจกว่าห่วยกว่าจมูกโตกว่าโง่กว่า
พอพอป้า หมอตะเตือนใจ
ก้าวว่านะพี่มอสอะตัดใจเหอะ ดูยังไงพี่ตังเมก็ชอบพี่ขุนปราบมากเลยนะ พี่ขุนปราบอะเท่จะตายปกป้องพวกเราได้ด้วย ต่างจากพี่มอสลิบลับเลย
โอ้โหไอ้ก้าว เขาสอนวิชามวยเองหน่อยยกเขาเป็นไอดอลเลยนะ ไอ้น้อง
โอ้ยพี่มอสโอ้ยพี่มอสพี่มอสช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้มดนั่นไหนที่แกจะฆ่าลูกฉัน อือไอ้นี่
ปกป้องคนอื่นอะนะ มอสก็ทำได้
พี่ขุนตื่นก็ดีแล้วจ้ะ กินข้าวต้มหน่อยนะจ๊ะ
นี่เจ้า เป็นคนดูแลข้า ตลอดเลยงั้นหรือ
ใช่จ้า พอตังเมรู้ว่าพี่ขุนไม่สบายเนี่ยตังเมก็รีบมาเลยนะ นี่ตังเมก็ทำ ข้าวต้มมาให้ด้วย มากินหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวตังเมป้อน
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้ากินเองได้
ไม่ได้พี่ขุนอย่าดื้อสิจ๊ะพี่ขุนไม่สบายอยู่เดี๋ยวตังเมป้อนเองจ้ะ
ข้าบอกว่าข้ากินเองได้
เดี๋ยวตังเมป้อนนะตังเมอยากป้อนนะพี่ขุน
ข้ากินเองได้ นี่
โอ้ หกมาเลย เดี๋ยวตังเมเช็ดให้นะจ๊ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ตังเมเป็นคนทำหก
ตังเมข้าจัดการเอง
เดี๋ยวตังเมเช็ดให้เดี๋ยวตังเม
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
ทำข้าวต้มหก ฉันจะเช็ดให้พี่ขุนเขา แกมาทำไมเนี่ยไม่รู้เวลาเวลาเลยก้าวมีอะไร
พี่ตังเมเกิดเรื่องใหญ่แล้วที่ร้านพี่ตังเมมีคนตีกัน
ฮะ ใครมาตีกันวะ
ถ้าบอกว่ารักคำเดียวเพียวไปหรือเปล่างั้น